สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับนะครับผมวันนี้พบกับชาแปดอีกแล้วนะครับ นะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับ เราทำการแนะนำอาชีพนะครับ เป็นปลาอบโอ่งนะครับ ที่ทำไปคลิปแรกๆนะครับ แต่ว่า วันนี้มาทำให้เห็นอีกครั้งนึงนะครับ ผม เจาะลึกนะครับเจาะลึกเบื้องหลังการทำงานนะครับ ก่อนที่จะอบปลา ว่าเขาทำเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราจะได้เห็นหน้าพ่อค้าด้วยนะครับ ผมจากคลิปที่แล้วไม่เห็นหน้าพ่อค้านะครับ ว่าหน้าพ่อค้าเราจะเราเราเอาการแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ผมว่าหน้าตาพ่อค้าเป็นยังไงนะครับ ผมแล้วก็การอบปลาเป็นยังไง แล้วก็มีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ผม ครับผมนี่แหละครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ปลาดุกนะครับ เสียบไม้เรียบร้อยนะครับ เตรียมที่จะลงโอ่งนะครับ ผม ทำการอบ นะครับ วันนี้เรามาเจาะ เกาะติดสถานการณ์นะครับ เบื้องหลังการทำงานนะครับ ว่าทำกันอย่างไรนะครับ จากคลิปที่แล้วนี้ก็ไม่ได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่า ก่อนที่จะลงโอ่ง ทำการอบนะครับ ต้องทำยังไงนะครับ ผม อันนี้คือปลาดุกนะครับ หมักเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นเครื่องอะไรมั่งครับเนี่ย
มี กระเทียมมีขมิ้นครับ
อืม นะครับ ผมมีกระเทียมมีขมิ้นนะครับ
แล้วก็ซอสปรุงรส ซอสปรุงรสธรรมดาครับ
แล้ว ใช้เวลาหมักประมาณกี่นาทีครับกว่าจะได้อบ
ประมาณสามสิบนาทีครับ
อืมสามสิบนาทีนะครับ ผมมาครับพี่น้อง
สามสิบนาทีก็ได้แล้ว
นี่ปลาดุกนะครับ วันนี้เป็นปลาดุกไข่หรือเปล่า
วันนี้เป็นปลาดุกอุยครับ
ปลาดุกอุยนะครับปลาดุกอุยวันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับปลาดุกอุยนะครับ สีเหลืองน่ารับประทานมากๆนะครับ เพื่อนแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่น่าสนใจนะครับ ในขณะนี้นะครับปลาอบโอ่งสมุนไพรนะครับ เพื่อนๆถ้าคนไหนสนใจนะครับ อยากทำอาชีพนี้นะครับ ก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูครับว่า ปลาอบโอ่งเขาทำมันยังไงนะครับ หรือว่าเพื่อนๆมีวิธีหมักอย่างไรนะครับ ให้อร่อยนะครับ มีสูตรเฉพาะของตัวเองนะครับ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบส่วนหลักๆก่อนนะครับ ที่ทำการอบนะครับ ผมนี่มีปลาดุกนะครับทำการหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปครับ คือเตรียมโอ่งครับ โอ่งนะครับ แล้วก็มีเตาถ่านนะครับ อยู่ด้านด้านในนะครับ โอ่งนี้ไม่ไม่จำกัดนะครับ ว่าจะเป็นโอ่งมังกรหรือโอ่งอะไรนะครับ ขอให้เป็นโอ่งนะครับ นะครับเพื่อนๆขอให้เป็นโอ่งนะครับ นี่ก็ทำการลงไว้นะครับเพื่อนๆ
สบายนอร์เวย์นะครับ
ขายดีมากๆครับ นะครับผม ซาบะก็ขายวันหนึ่งก็เป็นร้อยครับร้อยกว่าตัวครับผมแล้วก็ปลาดุกอีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูหน้าตาพ่อค้าหน่อยนะครับว่าเราจะมาสอบถามพ่อค้าสักนิดนึงว่า วิธีการนะครับทำอย่างไรพอคร่าวๆนะครับพอสังเขปนะครับเพื่อนๆนะครับเอาละครับมาดูหน้าพ่อค้ากันได้เลยนะครับผม
ครับครับสวัสดีครับผม
อ่านี่นะครับผมหน้าตาพ่อค้านะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนะครับตาพ่อค้านะครับพ่อค้า ขายปลาอบโอ่งนะครับ
ครับผม
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังอบปลาสบายครับ
ปลาซาบะนะครับผมนี่ก็ทำการอบลงไปในโอ่งนะครับเห็นไหมครับ ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเสียบนะครับผม
ปลาสบายนอร์เวย์ครับ
การที่เสียบนะครับ
นิ่มมันเลยครับ แบบนี้นะครับ
อ่าเดี๋ยวเอาใหม่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขออยากจะชัดอีกสักตัวหนึ่งนะครับว่าการเสียบการคล้องนะครับอย่างไรนะครับผมที่จะทำให้ปลาซาบะอบออกมาอย่างสวยงามครับ ปลาซาบะนอร์เวย์ตัวใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวดูวิธีการเกี่ยวนะครับก็จะใช้เป็นห่วงสแตนเลสนะครับ
เดี๋ยว
เกี่ยวครับผมเกี่ยวตรงหัวนะครับเกี่ยวหางครับผมเห็นนะ
ปลาสบายเนื้อนิ่มครับไม่งั้นหลุดหมด
อ่าเห็นไหมครับ
สด
พ่อค้าจะมีอะไรฝากถึง เพื่อนๆถึงลูกค้ามั่งครับผม
ก็เรียนเชิญนะครับผมที่ตลาดดีนะครับ ตลาดดีภูเก็ตครับภูเก็ตโกเซอรี่ครับ ขายอยู่สามสี่วันครับผม
ครับผมก็ตามที่พ่อค้าว่าเลยนะครับผม
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธนะครับเรียนเชิญเลยครับ ลองลองดูลองชิมดู รับประกันความอร่อยครับสดใหม่ทุกตัว
นี่คือการเกี่ยวปลาดุกนะครับ ขอดูเต็มๆหน่อยครับโอ้โหสวยงามมากๆครับเพื่อนๆเหลืองอร่ามนะครับน่ารับประทานมากๆครับแล้วก็อบด้วยโอ่งนะครับจะดูอะไรที่เป็นคลาสสิกมากๆนะครับผม นี่ชายเป็นแปดก็มาแนะนำมาอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาอาชีพนะครับผม
วันนี้เป็นปลาดุกอุยครับปลาดุกอุย
เรื่อง เรื่องสูตรน้ำหมักนี้เราเราจะไม่ตายตัวนะครับคือใครมีสูตรอะไรที่อร่อยนะครับผม อันนี้เราให้เห็นหน้าพ่อค้าชัดๆเลยนะครับผม
เอาไปครับแล้วแต่ความชอบครับ
อ่าเห็นไหมครับผม แล้วแต่ความชอบแล้วก็สูตรของแต่ละคนนะครับที่มีอยู่นะครับผมทำได้เลยนะครับ หาพื้นที่เหมาะๆนะครับผม ปลาดุกนี่ตัวละกี่บาทแล้วบอกอีกทีดิ
ร้อยหกสิบครับ
ปลาดุกตัวละหกสิบใช่ไหม
ครับผมหกสิบเจ็ดสิบครับประมาณนี้ครับไม่เกินนี้ครับ
หก สิบเจ็ดสิบแล้วแต่ไซส์นะครับผมนี่ครับการเกี่ยวครับผมการเกี่ยวครับเกี่ยวครับ แล้วก็เอาสมุนไพรแปะๆนะครับผม นี่ครับผมเพื่อนๆเห็นไหมครับ อบมาแล้วนะครับจะเหลืองนะครับเพราะว่าจะมีส่วนผสมของขมิ้นนะครับผม เห็นไหมครับ ได้ข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวนะครับจะ อร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับชาแปดแปดก็มานำให้ เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งนะครับแต่ว่าคลิปนี้จะเห็นหน้าพ่อค้าด้วยนะครับเห็นไหมครับจากคลิปที่แล้วไม่เห็นนะครับ
ครับผม
เห็นไหมครับคลิปที่แล้วไม่เห็นนะครับ แต่คลิปนี้จะเห็นนะครับเห็นไหมครับ
ถ้าอยากดูจะชัดมาที่หลาดจีนเลยครับ
อ่าเห็นไหมครับอ่ามาเลยครับผมมาที่ตลาดจีนนะครับข้าง
<laughs> ภูเก็ตครับภูเก็ต ครับผม
ข้างโกซอรี่นะครับผมจะมีขายตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันพุธนะครับ มาเจอเจอกันได้นะครับพ่อค้านะครับ
ครับพ่อค้าใจดีครับ
พ่อค้าใจดีนะครับรูปหล่อเป็นกันเองนะครับผม เห็นไหมครับ อันนี้พ่อค้าก็กำลังขมักเขม้นอยู่นะครับกับการอบนะครับเพื่อจะให้ทัน ในการขายนะครับใน เย็นนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ
รับรองความอร่อยครับ
พ่อค้าการันตีนะครับ <laughs> เห็นไหมครับ โอ้โหสวยงามครับผม นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมเป็นปลาดุกนะครับเป็นปลาซาบะนี่ก็จะมีอยู่สองกะละมังนะครับผมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะครับมันๆครับเนื้อปลาซาบะนอร์เวย์นะครับ อร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ เอาละครับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดชมคลิปนี้แล้วถูกอกถูกใจนะครับมีคอมเมนต์สอบถามอะไรนะครับก็สอบถามมาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวชาวแปดจะเข้าไป ตอบคอมเมนต์จะเข้าไปคุยกับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด subscribe ให้กับชาแปดแปดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แต่ก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาให้พ่อค้าฝากร้านอีกสักครั้งนะครับผมว่าร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับผม เห็นไหมครับ
สวัสดีครับ ขายที่ภูเก็ตนะครับขายที่เดียวครับช่วงนี้ ตลาดจีครับ ตลาดจีภูเก็ตโกเชอรี่ครับผม ครับเรียนเชิญเลยครับ ขายตั้งแต่สี่โมงเย็นเลยครับผม สี่โมงเย็นจนหมดครับ
เอาละครับผมเพื่อนๆก็ได้ฟังแล้วนะครับว่าพ่อค้าเรา บอกแล้วนะครับว่าขายอยู่ที่ไหนขายเวลาเท่าไหร่นะครับก็ขอเจอเพื่อนๆนะครับถ้าแวะเวียนเข้ามาก็อุดหนุนพ่อค้าทักทายพ่อค้าได้ครับพ่อค้าใจดีนะครับผมนะครับ พ่อค้าใจดีนะครับผมเอาละครับผมคลิปนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวเราให้ดูหน้าพ่อค้าอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับพ่อค้าก็ไม่ค่อยเห็นหน้าเลยไหมครับเห็นไหมครับผม
ครับผมฝากอีกอย่างหนึ่งครับฟู้ดแพนด้าก็สั่งได้ครับ
<laughs> อ่าครับผม
สั่งออนไลน์ได้นะครับฟู้ดแพนด้าครับ
อ่าครับผมอ่า
ซาบะอบโอ่งครับ
เอาละครับผมเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าว่าชาแปดแปดจะพาไปชม อ่าแนะนำอาชีพอะไรนะครับผมคอยติดตามชาแปดแปดไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ